ครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับการสุ่มวิญญาณรบนะครับ อ่าเรามาหาวิญญาณรบดีๆกันบ้างเผื่อจะมีโชคมีอะไรกับเขาบ้าง ก็จะมีโชคบอกอยู่นะครับว่าเอ่อสองร้อยสี่สิบครั้งการันตีวิญญาณรบสีส้ม อันนี้ก็ สี่ร้อย ครั้งการันตีวิญญาณรบสีแดง แล้วก็ไปสุ่มเอา อ๋อ มันเป็นวิญญาณรบเลือกเองครับ โอเค นี่เรามีอยู่ เจ็ดสิบ ใบ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่ครั้ง มันใช้ สี่ ใบ สี่ ใบต่อ ห้า ครั้งนะครับ โอเค เราไปเริ่มที่ ห้า ครั้งแรก ไป อ่า ห้า ครั้งแรก เกลือ ได้แต่ อี พี วิญญาณรบ ไปที่ สิบ ครั้งแรก โอ้ ได้เศษวิญญาณรบมา สอง ชิ้น ก็ยังเกลือ สิบ ครั้งผ่านไปแล้วโอ้ อันนี้ยิ่งเกลือใหญ่เลย ได้แต่เศษวิญญาณรบ อันนี้ยิ่งหนึ่งชิ้น สิบห้า ครั้งผ่านไป เข้าสู่ครั้งที่ ยี่สิบ โอ้ แก่นวิญญาณรบสีแดง อันนี้น่าจะเป็นตัวเพิ่ม อี พี ไหม หรือยังไง อืม โอ้ น่าจะใช่เลย ผ่านไปแล้วครับ ยี่สิบ ครั้ง เกลือมากๆอ๋อ เศษสีแดงมาหนึ่ง ก็ยังโอเคอยู่หรอก ถ้าออกเศษสีแดงตลอดก็ยังโอเคนะ เออ ยี่สิบห้า ครั้งผ่านไป โอ้ เศษสีแดงมารัวๆเลย อันนี้โอเคอยู่ ถ้าไม่ได้ตัวเลือกมาก็ได้เศษสีแดงมาตลอดก็ยังโอเคนะ ได้ ได้แบบ เออ เก็บสะสมไว้อยู่ สามสิบ ครั้งผ่านไป น่าจะออกยากอยู่เนาะ โอ้ นี่ยิ่งเกลือไปใหญ่เลย สามสิบห้า ครั้งผ่านไปครับผม เข้าสู่ครั้งที่ สี่สิบ โอ้ย นี่ยิ่งเกลือ เกลือชิบหายเลย สี่สิบ ครั้งผ่านไป โอ้โห ได้เศษสีส้มมา อันนี้ก็ถือว่าผมมองว่าเกลืออยู่ดีนั่นแหละ เออ เข้าสู่ครั้งที่ห้าสิบ ก็ยังเกลืออยู่เช่นเคย โอ้ ห้าสิบห้ามา โอ้โห มันออกยากขนาดนั้นเลยเนี่ย ฮะ มันออกยากขนาดนั้นเลยนะ สีแดงออกแค่เนี่ย แก่นวิญญาณลบสีแดงเนี่ย แค่นั้น ไอ้กล่องของขวัญคืออะไร ห้าสิบห้าครั้งผ่านไปแล้วนะครับ เข้าสู่ครั้งที่หกสิบ โอ้ เกลือมากๆ หกสิบครั้งก็ยังเกลืออยู่ดี ทีแรกผมว่าจะเก็บตำลึงไว้รอสุ่มกาชา เออ ผมไม่ได้เก็บสักทีเลย ผมเอาไปอัพอาวุธ อัพนั่น อัพนี่หมด หมดเลย ซื้อนั่นซื้อนี่ ทีละเล็กทีละน้อย หมดเกลี้ยงเลย ไม่ได้เก็บสุ่มสักที คราวที่หกสิบห้าครับ ครั้งที่หกสิบห้าก็โอเคอยู่นะ ได้แก่นวิญญาณสีแดงมา อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงสะสมมาไว้ เออ เข้าสู่ที่เจ็ดสิบครั้ง ไป โอ้ เศษวิญญาณรบสีแดง อ๋อ เดี๋ยวนี้ใช้ห้าเลยเนี่ย เดี๋ยวซื้ออีกสามมัน ให้มันครบ โอเค เข้าสู่ครั้งที่เจ็ดสิบห้า โอ้ ได้โคตรเกลือเลย อืม อันนี้ก็เช่นกัน แปดสิบครั้งผ่านไปครับ ครั้งที่แปดสิบห้า โอ้โห สรุปก็ง่ายๆ เกลือ หรือว่าเราต้อง มีใครเก็บสุ่มได้แบบร้อยสองร้อยใบแล้วก็มาสุ่มแบบนี้ไหม มันเกลือแบบนี้ตลอดไหมวะ เวลาเราสุ่มเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เจ็ดสิบครั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมมาทำภารกิจตรงนี้กันนะ เนี่ยในส่วนกิจกรรมตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะเขียนว่าให้สำเร็จสี่ เอ้ย ให้สำเร็จห้าวันจะได้รับเนี่ย ไอ้ตาทหารสีแดงเนี่ย เห็นเขาอันนี้กันอย่างเยอะเลย เขาได้ของดีๆกัน เดี๋ยวผมจะมารับแล้วก็เปิดให้ดู เราต้องทำภารกิจพวกนี้ให้ครบห้าวันนั่นนี่ ขึ้นตรงให้มันขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ ถึงจะได้รับตาตรงนี้มา เดี๋ยวเราก็ไปเปิดกันดู โอ้แล้วก็อย่าลืมทำภารกิจซีซั่นใหญ่ตรงนี้ด้วยนะ ก็อย่างที่ผมบอกคือมันมีให้รับตัวละครด้วย นี่อันนี้ก็ผมก็ได้มาหนึ่งตัวแล้ว ปัญญาเฉียบแหลมชัดเจน อืมสวยจริงๆเชียร์ ดูอะ หวังหยวนจี โอ้โหได้ตาวิญญาณโลกสีแดงอีกโอเคเดี๋ยวเราเปิดดูกัน ดูสิ ไอ้ตาทหารส้มก็ยังไม่เปิดนะ เปิดตาทหารสีแดงกัน เปิดทีละชิ้นไหมหรือเปิดทั้งหมดเลย เปิดแม่งหมดเลยดีกว่านะ ไป เอาขัดจังหวะดวงกันอีก โอ้โห สัญญาเลือดครอบงำถึงชีวิต ลมบูรพา ไอ้ลมบูรพานี่ เอาไปใช้ให้นั้นดีไหมวะ ใช้ให้เอ่อซุนเซ็กดีไหม มัน skill มันต่อยไปลม มันเกี่ยวกันนะ skill พิเศษเรียกลมบูรพา ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เอาไว้มาเจอกันคลิปหน้าครับผม